เราได้เดินทางมา ครบ สังเวชนียสถานสี่ตำบล สังเวชนียสถานสี่ตำบลเกิดขึ้นได้อย่างไร สังเวชนียสถานสี่ตำบลเกิดขึ้นได้ จาก มหาบุรุษใจเพชรผู้หนึ่ง ได้ทรงตั้งปณิธาน บำเพ็ญ บารมี ก็คือบารมี10 ประการ เรียกว่าพุทธกาลกธรรม พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี อยู่ยาวนานจนถึง20 อสงไขย 100,000 มหากัป โดยการดำริในใจ7 อสงไขยของมหากัป แล้วก็ กล่าวออกมาทางวาจาให้ชาวโลกรู้ อีก9 อสงไขย ของมหากัป จากนั้น พระองค์ทรง อธิษฐาน แล้วก็กล่าวออกมาทางวาจาแล้วก็กระทำด้วยกาย อีก4 อสงไขย 100,000 มหากัป ในการที่พระองค์ทรง กล่าวออกมาทางวาจาและกระทำทางกาย ตอนนั้นพระองค์ได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระพุทธเจ้าในอดีตมีพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์แล้วก็เป็น พระโพธิสัตว์ที่เที่ยงแท้ต่อการที่จะได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างแน่นอน พระองค์ทรงบำเพ็ญ พุทธกาลกธรรม จน ครบ4 อสงไขยจนครบ4 อสงไขย 100,000 มหากัป ตอนที่พระพุทธองค์ทรงเป็นนิยตโพธิสัตว์ หลังจากนั้นพระชาติสุดท้าย พระองค์เกิดเป็นพระเวสสันดร ในพระนครศรีพี นครศรีพีก็คือกรุงกบิลพัสในปัจจุบันนี้ สมัยก่อนเรียกว่ากรุงกบิลพัส แล้วก็อยู่มาระยะหนึ่ง พระนครก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นเชตุดร เป็น เมืองของพระเจ้าสัญชัย กับพระนางผุสดี พระเวสสันดรเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสัญชัยกับพระนางผุสดี ในพระชาตินี้พระองค์ทรงบำเพ็ญทานบารมี ครบทุก อย่างบริบูรณ์เต็มรอบเต็มเปี่ยมครบบริบูรณ์ เมื่อบำเพ็ญบารมีเต็มรอบครบบริบูรณ์แล้ว จากนั้นพระองค์ ได้ สวรรคตนะ จากโลกมนุษย์ แล้วก็ ไปเกิดในเทวโลก อยู่ระยะเวลาพอสมควร จากนั้น เหล่าเทพพยดาที่คุ้มครองโลก ได้พากันไปยังสำนัก ของพระโพธิสัตว์ ก็คือท่าน เสตเกตเทพบุตร อยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลก ไป อาราธนา ให้พระโพธิสัตว์เนี่ยลงมาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ พระองค์ทรงพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ5ประการ ปัญจมหาวิโลกนะ5ประการก็คือ กาละพิจารณาการเวลาอายุของสัตว์โลก อายุของสัตว์โลกมียาวเกินไปก็เกิน100,000 ปีไม่เหมาะแก่การที่จะตรัสรู้ธรรม เพราะว่าบุคคลมองไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อายุสั้นเกินไปต่ำกว่า100 ปีก็ไม่เหมาะแก่การตรัสรู้ธรรม เพราะว่า ไม่นานเท่าไหร่ก็แตกดับตายไปเสียก่อน การเวลาที่เหมาะแก่การตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่100 ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่เกิน100,000 ปี ในยุคนี้มนุษย์มีอายุ100 ปี พระโพธิสัตว์พิจารณาการเวลาเห็นว่าการเวลาเหมาะสม เมื่อพิจารณาการเวลาแล้ว ทีปะพิจารณาทวีป ทวีปมีอยู่4ทวีป ปพวิเทหะอมรโคยาน อุตรกุรุ แล้วก็
ชมพูทวีป
ชมพูดีปะอมรโคยาน ปพวิเทหะอุตรกุรุนี่คือทวีปทั้งสี่ พระองค์ทรงพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น อุบัติเกิดขึ้นในชมพูทวีป ก็เลือกเอาชมพูทวีปนะ เทศะพิจารณาประเทศ ว่าในชมพูทวีปเนี่ยประเทศไหนเหมาะที่สุดนะ ก็พิจารณาแล้วมี มัธยมประเทศนะ เป็นประเทศที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายอุบัติเกิดขึ้นจะอุบัติเกิดขึ้นในมัธยมประเทศเท่านั้น แล้วก็กุละนะ พิจารณาตระกูล ว่าจะเกิดในตระกูลใด ตระกูลที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายอุบัติเกิดขึ้นก็คือตระกูลกษัตริย์แล้วก็ตระกูลพราหมณ์ ยุคใดสมัยใดชาวโลกยกย่อง พราหมณ์ เป็นเลิศ ก็เกิดในตระกูลพราหมณ์ยุคใดสมัยใด ชาวโลกยกย่องกษัตริย์นักปกครองเป็นเลิศก็เกิดในตระกูลกษัตริย์ ในปัจจุบันนี้ กษัตริย์ถือว่าเป็นเลิศพระองค์ทรงเลือกอุบัติเกิดขึ้นในตระกูลกษัตริย์ ก็เกิดในสากยะตระกูลนะ ตระกูลของเจ้าสากยะนะ แล้วก็ จากนั้นพิจารณา พระมารดา และอายุของพระมารดา พระมารดาของพระโพธิสัตว์เนี่ยจะต้องบำเพ็ญบารมีมา
अरे वो
ใช้ ระยะเวลา
लग जाएगा तब का करवा।
ถึง100,000 อสัง
कहाँ
100,000 ของมหากัปนะ
पास हुई तब घुसी की।
ได้พิจารณาดูว่าพระนางสิริมหามายาหรือพระนางมายา พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพุทธมารดา มาจนถึงแสน ของมหากัป ก็เลยเลือกเอาพระนางสิริมหามายา เป็นพระราชมารดา เมื่อพิจารณา ปัญจมหาวิโลกนะทั้ง5ประการแล้ว พระโพธิสัตว์ หรือเสตเกตเทพบุตรก็ รับอาราธนาของเหล่า เทพยดาที่คุ้มครองโลก ลงมาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ จุตินะ พระโพธิสัตว์ก็จุติจากเทวโลกแล้วก็มาอุบัติเกิดขึ้นณลุมพินีวัน ลุมพินียสถานที่เราเข้าไปกัน ใน เมื่อเช้านี้นะ การเดินทางมาในคราวครั้งนี้พิเศษนะเข้าลุมพินีถึง2 ครั้ง เมื่อวานก็ ไปอยู่สถานที่ตรงนั้น สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกันพอสมควร แล้วก็กลับมารับประทานอาหารกัน แล้วก็ตอนเช้าเราได้มีโอกาสเข้าไปอีกเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะ ไปทางเรือกลับทางเรือ แล้วก็ได้ไปวนประทักษิณ สถานที่ที่พระพุทธเจ้า ประสูติ กล่าวถึงการประสูติของพระโพธิสัตว์ เมื่อบำเพ็ญบารมีเต็มรอบครบบริบูรณ์แล้วนะ ก็ลงมาประสูติณที่นี้ เบื้องต้น จุติ จากเทวโลก แล้วก็มาอุบัติ เกิดขึ้นในครรภ์ของพระมารดา พระมารดาเนี่ยมีปกตินะ ให้ทาน แล้วก็ มีปกติรักษาอุโบสถ วัน8 ค่ำ 15 ค่ำอยู่ มิได้ขาด กล่าวว่าที่กรุงกบิลพัสดุ์นะ มีงานนักขัตฤกษ์เนี่ย พระนางก็ได้ทำบุญตามปกติให้ทานตามปกติ แล้วก็สมาทานอุโบสถ หลังจากนั้น พบค่ำยามกลางคืนพระนางก็เสด็จเข้านอนนะ เมื่อพระองค์ได้ประทับบนที่นอนนอนหลับไปก็เกิดสุบินนิมิตขึ้นว่า มีท้าวมหาราชสี่องค์เนี่ย มายกพระนางไปยกแท่นบรรทมของพระนางไป ยกนางไปทั้งแท่นเนี่ยนะนำเอาไปวางที่มโนศิลาดาษ ลานหิน ที่ลานหินนั้นมีต้นสาละอยู่ต้นหนึ่งนะ ไปวางใต้ต้นไม้ แล้วก็หลังจากนั้นเหล่าเทวีของท้าวมหาราชก็มาอัญเชิญพระนางลงไปสงสนาน เมื่อลงสงสนานแล้วพระนางก็พาพระนางขึ้นมาประดับประดาด้วยเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์นะ แล้วก็ให้พระนางนำพระนางเนี่ย ไปประทับบรรทม ที่แท่นพระบรรทมนะ ที่วิมานแห่งหนึ่งนะเป็นวิมานทองนะ แล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่บนภูเขาเรียกว่าภูเขาเงิน ในขณะที่พระนางทรงบรรทมอยู่นั้นเนี่ยภูเขาอีกลูกหนึ่งใกล้ๆเรียกว่าภูเขาทอง มีช้างเผือกขาวผ่องนะไม่รู้เผือกหรือขาวผ่องนะตัวหนึ่งนะออกมาจากภูเขาทองนะแล้วก็งวงของช้างเผือกอันขาวผ่องแล้วน่าจะเป็นช้างขาวผ่องมากกว่านะจับดอกบัวชูขึ้น แล้วก็ลงมาจากภูเขาทอง ขึ้นมาบนภูเขาเงิน เข้าไปในห้องพระบรรทมของพระนางวนประทับรอบลงประทักษิณรอบแท่นบรรทมของพระนาง แล้วก็ชำแรกเข้าไปในสี่ข้างในพระอุทรของนาง ก็แสดงว่าพระโพธิสัตว์ได้จุติจากเทวโลกนะแล้วก็มาอุบัติเกิดขึ้นในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา อันนี้คือการอุบัติเกิดขึ้นของพระโพธิสัตว์ อยู่ต่อมาพระนางพระครรภ์ครบทศมาสก็คือ10 เดือนเต็มนะ พระนางต้องการที่จะ กลับไปเยี่ยมตระกูลของนางนะ ก็คือกรุงเทวทหะก็ ทูลลาพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงอนุญาตแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำความสะอาดถนนหนทาง ให้เดินทางสะดวก จากนั้นครบกำหนดพระนางก็ ไปด้วยจตุรงคเสนามีบรรดามหาอมาตย์ หาม กะเหลี่ยงทองคำนะ เดินทางมา ทาง ลุมพินีวัน ลุมพินีวันตรงนี้เนี่ยเป็นพระราชอุทยาน ของพระเจ้า สากยะกับเจ้าโกริยะนะ ได้ร่วมกันสร้างที่ร่มรื่น เอาไว้เป็นที่ประทับพักผ่อน เจ้าสากยะเดินทางมาก็มาพักผ่อน แล้วก็เจ้าโกริยะเดินทางมาก็มาพักผ่อนที่นี่ อันนี้เป็น รมณียสถานของกษัตริย์ แห่ง สองพระนคร พระนางเสด็จมาถึงณสถานที่ตรงนี้ พระนางต้องการที่จะหยุดประทับชมดอกไม้นะ สวนพระราชอุทยานตอนนั้นดอกไม้บานสะพรั่งนานาชนิดนก ก็ส่งเลี้ยงส่งเสียงร้องจอกแจกจอแจไปเลาะเพาะพริ้งนะ นางได้เสด็จลงจาก กะเหลี่ยงทองคำนะ เสลียงขออภัยนะเสลียงทองคำ
เป็นวอครับ
เป็นวอเขาเรียกว่าวอทอง วอก็คือเสลียงนั่นแหละตัวเดียวกัน ก็ จากนั้นพระนางก็เสด็จเข้าไปยังต้นสาละ ที่มีดอกบานสะพรั่ง พระนางเข้าไปยังต้นสาละ หันพระปฤษฎางไปทางต้นสาละนะแล้วพระนางต้องการจะ จับกิ่งสาละกิ่งใดปรากฏว่าเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นด้วยพระบารมีของพระโพธิสัตว์ กิ่งของ สาละก็โน้มลงมาให้พระนางจับ จากนั้นพระนางก็ ผินพระพักไปทางทิศอุดรนะ แล้วก็ มือหนึ่งก็ จับกิ่งสาละนะ ลมกำมัชวาต ปั่นป่วนในพระครรภ์ของพระนางก็คือพระนางประชวรพระครรภ์จะ คลอด พระ จะประสูติพระโอรสนะ เจ้าหน้าที่ก็พากัน จัดสถานที่ถวายโดยนำเอาผ้ามากั้น เป็นห้องชั่วคราวนะแล้วจากนั้นก็หลีกหนีไปพระนางอยู่ภายในนั้น พระโอรสก็ประสูติออกมา ในขณะที่พระนางประทับยืนอยู่ อาการที่พระโอรสประสูติเนี่ยท่านพรรณนาเอาไว้ว่า เหมือนกับพระตอนที่จะลงธรรมาสน์ โยมอยากรู้ก็ นิมนต์พระไปเทศนะ แล้วต้องจัดตั้งธรรมาสน์ด้วยนะ แล้วมองดูพระลงธรรมาสน์ลักษณะไหนเนี่ยพระโพธิสัตว์ประสูติในลักษณะนั้นนะ ประสูติมา เมื่อพระโอรสประสูติเนี่ย ท้าวมหาพรหมนะ จาก ชั้นสุทธาวาสภูมิเนี่ย ได้นำเอาตาข่ายทองมารองรับ พระโอรส แล้วก็ มีการสงสนานนาท่อน้ำทิพย์น้ำร้อนน้ำเย็นจากอากาศเนี่ยลงมาสงสนาน ท้าวมหาพรหมก็ได้ ทูลพระนางว่าให้พระนางดีพระทัยเถิดบุคคลผู้มีศักย์ใหญ่ มาเกิด ในคราวครั้งนี้เนี่ยเป็นบุคคลผู้มีศักย์ใหญ่ เมื่อ ท้าวมหาพรหม รับ ด้วยตะข่ายทองต่อจากนั้นก็ส่งต่อไปยังท้าวมหาราช ท้าวมหาราชรับต่อ แล้วก็ส่งต่อให้พี่เลี้ยงนางนม ระหว่างส่งต่อให้พี่เลี้ยงนางนมเนี่ยพอ พระโอรสเนี่ย พ้นจากพระหัตถ์ของท้าว มหาราช พระโอรสก็ เสด็จลุกขึ้น ประทับยืนเหลียวมองไปยังทิศทั้งสิบ มองดูว่าไม่มีใครเสมอเหมือนจากนั้นพระองค์เสด็จย่างไป7 ก้าว พอย่างไป7 ก้าวแล้วพระองค์ก็ทรงเปล่ง อัสภิวาจาว่าอัคโคหะมัสมิโลกัสสะ เชโถหมัสมิโลกัสสะเศโถหมัสมิโลกัสสะอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว แปลว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเนี่ย การอุบัติเกิดขึ้นในคราวครั้งนี้ เป็นการอุบัติเกิดขึ้นครั้งสุดท้าย จะไม่มีการเกิดขึ้น แก่เราอีกต่อไป อันนี้คือการ อุบัติเกิดขึ้นของพระราชกุมารณตรงที่ เสาศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกได้ปักไว้ตรงนั้น เสาศิลาจารึกตรงนี้นี่แหละ ชี้บ่งบอกว่าพระโพธิสัตว์ได้ประสูติณสถานที่ตรงนั้น อันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชรู้ได้อย่างไร จึงให้ปักเสาอโศกไว้ที่ตรงนั้น พระเจ้าอโศกมหาราชได้จาริกมากับพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเนี่ย ท่านมีอภิญญาจิต เมื่อเดินทางไปถึงสถานที่แต่ละจุดแต่ละจุดนะก็ชี้บอกสถานที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ปักเสาศิลาจารึกไว้ ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่ประสูติ ของพระโพธิสัตว์ เราได้เดินทางมา ถึงลุมพินียสถานเราได้ทำการกราบไหว้บูชาสักการะบูชา ด้วย อามิสบูชานำเอาผ้าอย่างดี มา ถวายนะ แล้วก็ได้มีการปฏิบัติบูชา กัน เป็นที่เสร็จเรียบร้อยทั้งสองครั้งในคราวครั้งนี้นะสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญสาธุสาธุสาธุ